ผมนายสมกิจ เมื่อก่อน ผมเป็นต้อเนื้อ กินยาที่ไหนที่ไหนก็ไม่ได้หาย เคยแฟนผมไปซื้อยาแพ็กเกจมาให้กิน ตอนนี้พวกทุเลาลงมากครับ มันขับเพราะว่า เยื่อต้อ ข้างในออกมาได้เยอะมาก เมื่อก่อนหนามากเดี๋ยวนี้บางลงเยอะแล้วครับ ก็เพราะว่าสุขภาพคุณภาพมันดีมากเลยนะครับ อยากชวนเพื่อนๆนะครับที่เป็นต้อลองมา ทานยาตัวนี้ดูนะครับ ก็เพราะว่าถ้าถูกใจสนใจ เหมือนอย่างผมนะครับ โทรติดต่อเบอร์ด้านล่างได้ครับขอบคุณครับ